ค่ะ ตอนนี้ก็หัวเช้าแล้วค่ะ เวลาของทิ้นของเทนีเขานะคะที่ประเทศชิลีนี่ก็ ประมาณตีเจ็ดครึ่งหัวเช้า ตอนนี้เนี่ยนะคะเรือได้เข้ามา เทียบถาแล้วที่เมือง พุนตา อาเรนัส ชื่อนี่ค่อนข้างเรียกอย่างตามภาษาของเขานะคะ เอ่อแล้วก็ เดี๋ยวสักประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ก็กลุ่มนักท่องเที่ยวแหละก็จะเขาเรียกว่าขึ้นบล็อกขึ้นฟังอะไรเพื่อที่จะไปชมต่างๆนานาในตัวเมืองของเขานะคะ เมืองนี้นะคะเอ่อจากที่ที่อ่านใน เอกสารที่เขาให้มานี่นะคะเขาว่าเมืองเนี่ยเทวาที่เรือเทียบอยู่เนี่ยนะว่าเป็นเมืองท่าที่เคยรุ่งเรืองที่สุดในอดีตมีความสำคัญสูงสุดสองครั้งหลังจากนั้นก็ซบเซาลงมาครั้งแรกเมื่อปีหนึ่งแปดห้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เนื่องจากว่าเป็นเมืองท่าที่พักบรรทุกนั่งสัตว์ แหวก่อนที่จะออมไปอย่างแหลมแคบฮอนไปทางตะวันออก แต่ซบเซาเมื่อมีการเปิดคลองเปิดคลองปานามา และเลวร้ายลงเมื่อออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นผู้ส่งออกหนังสัตว์ที่สำคัญ แต่เมืองนี้นี่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการ ขุดเจาะเจอน้ำมันแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่โด่งดัง จากคำละ โด่งดังจากคำล่ำลือที่เขา เมืองอาณาจักรสุดขอบโลกค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองเอกของแคว้นนะคะแล้วก็เมืองนี้นะคะ เป็นเมืองที่ทางภูมิศาสตร์แตกต่างจากเมืองอื่นๆเนื่องจากว่าเป็นจุดสิ้นสุดของเทือกเขาแอนดีสค่ะ ค่ะก็โอเคนะคะ หัวเช้าแรงตายวันนี้วันนุ้ยเอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะแล้วเดี๋ยวถ้าว่ามีคลิปไร สวยๆเดี๋ยวจะให้ลูกบ่าว ช่วยไทยให้อีกแล้วการเนี่ยจากเหลววิวอ๋อนี่ชาติอยู่ บนชั้นเทวา เกือบจากถ้าว่าข้างบนอีกสองชั้นกับตรงนี้ถากว่าชั้นที่สิบสี่ได้ บอกมันมันมีสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดชั้นทั้งหมด ชั้นนี้นี่นะนะคะ ด้านล่าง ของเรือท้ายเรือก็มีสระว่ายน้ำเหมือนกัน แล้วเสร็จแล้วก็ ไอไอตรงแต่ว่าครอบแต่ก็ทำกันไว้อันนั้นคือสุดอาณาเขตแล้วสุดท้ายเรือแล้วนะคะแล้วก็ ลงไปนั่นก็คือเป็นเป็นมหาสมุทรแล้วค่ะ ค่ะท้องฟ้าเอ่อกาค่อนข้างที่เลยแล้วไม่ค่อยจะ แจ่มใสเท่าที่ควรเหมือนกับว่าจะอึมครึมสักนิดสักหุยนะคะ ค่ะโอเคค่ะ หวัดดีค่ะ แถมสักนิดพี่น้องเอออากาศเย็นจังเสียเลยอ่าตั้งแต่แต่ว่ามาแล้วและ แล้ววันนี้แล้ว เย็นเย็นอย่างแรงเลยแหละ